บริการประทับใจ ตรงเวลารวดเร็ว
สวัสดีครับ Tiresbid บริการเปลี่ยนยางถึงที่วันนี้จะมาเปลี่ยนยางรถนิสสันเซฟิโลกันนะครับ ยางเก่าลูกค้าแบนหนึ่งเส้น แก้มยางฉีกขาดแถมเนื้อยางเสื่อมสภาพ และลูกค้าได้ตัดสินใจเลือกใช้ยางดันลอป เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อย ไซส์ยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า ขอบ สิบหก บอกเลยครับว่ายางตัวนี้เป็นทางเลือกยางประหยัดพลังงาน พร้อมความสะดวกสบายออกแบบมาให้สำหรับคนเมืองใช้งานประจำ เหมาะสำหรับรถยนต์ขนาดเล็กถึงขนาดใหญ่ มีรองรับตั้งแต่ขอบขนาด สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ และตอนนี้ช่างโดช่าง Tiresbid ของเรากำลังเริ่มจากการแกะยางเก่าออก ต่อด้วยเปลี่ยนชุบลมใหม่ทุกครั้งเพื่อไม่ให้ยางซึม ทาครีมที่ขอบยางเพื่อป้องกันปัญหาขอบยางฉีกขาด เสร็จแล้วก็ทำการใส่ยางใหม่กลับเข้าไป และตอนนี้ก็ถึงมือช่างวินช่าง Tiresbid อีกหนึ่งคน ทุกครั้งที่ Tiresbid เปลี่ยนยางใหม่จะทำการถ่วงล้อทั้งสี่เส้นเพื่อไม่มีปัญหาในการสั่นขณะขับขี่ ตามมาตรฐาน Tiresbid จะต้องลงค่าศูนย์ทุกตัว เช็ดยางให้เงาสวยงามด้วยแว็กซ์สูตรพิเศษจาก Tiresbid สุดท้ายย้ำน็อตด้วยประแจปอนทุกเส้นเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่มั่นใจเลือกใช้ยางที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ครับ